ชายหนุ่มซื้อบ้านราคาถูกแต่ทุกคืนกลับได้ยินเสียงคนพูดจากห้องว่างที่ไม่มีใครอยู่หลังจากการเลิกรากับแฟนสาวที่คบกันมาหลายปีปกรณ์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายเขามักจะคิดถึงเรื่องราว ในอดีตที่มันเคยมีความสุขแต่ตอนนี้เหลือเพียงความว่างเปล่าและความเศร้าที่เขาต้องเผชิญคนเดียวเขาต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ทิ้งอดีตที่เจ็บปวดและตัดสินใจหาที่หลบภัยจากชีวิตที่เคยทิ้งเขาไปการหาที่อยู่อาศัยใหม่จึงกลายเป็นทางเลือกแรกของเขาแม้จะไม่มีเงินมากมายแต่เขาก็ไม่ยอมให้สิ่งใดมาหยุดเขาปกรณ์มองหาบ้านที่ราคาไม่แพงในพอ เนื้อที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่เพื่อหลีกหนีจากความทรงจำเก่าๆบ้าน หลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ในชนบทห่างไกลดูเหมือนจะเหมาะสมที่สุดมันเป็นบ้านเก่าแต่ราคาถูกพอที่เขาจะสามารถซื้อและตกแต่งใหม่ได้ด้วยตัวเอง เมื่อเขาไปดูบ้านครั้งแรกมันดูเก่าแก่และรกร้างไปหน่อยแต่ก็มีเสน่ห์ในแบบของมัน กระเบื้องหลังบ้านที่แตกหักและสวนที่ถูกทิ้งร้างเป็นภาพที่ทำให้ปกรณ์รู้สึกว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่เขาจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ มันอาจจะเป็นที่ที่ดีสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ปกรณ์คิดในใจเขารู้สึกว่าบ้านนอนนี้จะช่วยให้เขาหลุดพ้นจากอดีตที่เขาไม่อยากจำและเริ่มชีวิตใหม่ ที่ปราศจากความเจ็บปวด จากความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวเขาทำการซื้อบ้านและย้ายเข้ามาในวันถัดไปพร้อมกับความหวังใหม่แม้ว่าบ้านจะดูเงียบสงบ และเก่าแก่ไปหน่อยแต่ปกรณ์เชื่อว่าเขาจะสามารถปรับปรุงมันให้กลายเป็นบ้านที่อบอุ่นสำหรับตัวเองได้ท่ามกลางคอ ความเงียบสงัดของบ้านที่เพิ่งเข้ามาอยู่ปกรณ์เริ่มทำการซ่อมแซมบางส่วนที่เขาสามารถทำได้เช่นการทาสีใหม่และทำความสะอาดบ้านแต่เขากลับรู้สึกถึงความแปลกประหลาดบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ทุกครั้งที่เขาทำงานเสร็จและจะเดินไปนอนในห้องนอนเขากลับรู้สึกถึงความเงียบที่แตกต่างจากที่เคยรู้สึกมาก่อนเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเริ่มดังขึ้นในบางครั้งในยามค่ำคืน เสียงเหมือนการพูดคุยจากห้องที่ดูเหมือนจะว่างเปล่าปกรณ์พยายามคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่จินตนาการจากความเหนื่อยล้าหรือเสียงจากสิ่งอื่นๆที่เขาคิดว่ามันไม่มีอายุจริงแต่ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขาและทำให้เขาเริ่มไม่สบายใจในบ้านหลังนี้ คงจะเป็นเพียงความคิดมากไปเองเขาพยายามปลอบใจตัวเองก่อนจะพยายามเข้าสู่การนอนหลับอีกครั้งแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้งในความเงียบสงัดของบ้านที่คุ้นเคย คืนแรกในบ้านใหม่ทุกอย่างเงียบสงัดเหมือนทุกคืนที่ผ่านไปปกรณ์นอนอยู่ในห้องนอนที่เขาตกแต่งเรียบร้อยแล้วเขาไม่คาดหวังอะไรจากการนอนในคืนแรกในบ้านที่เพิ่งย้ายเข้าเขาตั้งใจจะพักผ่อนให้เต็มที่หลังจากวันที่เต็มไปด้วยงานซ่อมแซมแต่ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างไม่ธรรมดาในอากาศเขาพลิกตัวไปมาบนเตียงพยายามนอนหลับแต่แล้วก็เริ่มได้ยินเสียงแผ่วเบาที่ลอยมาจากทางเดินเสียงเหมือนคนพูดกันเบาๆเสียงนั้นฟังเหมือนการสนทนาไม่ค่อยชัดเจนแต่เสียงของมันกลับทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจปกรณ์พยายามนึกว่ามันอาจจะเป็นเสียงของ เงาลมหรืออะไรที่เคลื่อนไหวแต่เขาก็ไม่สามารถปล่อยให้ความรู้สึกนี้หายไปจากใจได้คงเป็นแค่จินตนาการเขาบอกตัวเองเขาไม่อยากให้ความรู้สึกผิดปกตินี้รบกวนเขามากไปกว่านี้แต่เสียงนั้นกลับยังคงดังขึ้นในความเงียบเขาคิดว่าอาจจะเป็นเสียงของบ้านที่เก่าแก่และทรุดโทรมเสียงไม้เก่าที่บิดตัวเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงหรือเสียงจากสัตว์เล็กๆที่อาศัยอยู่ในบ้านแต่เมื่อเขาลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปตามทางเดินเสียงงอนั้นก็หยุดลงทันทีเขามองไปรอบๆห้องที่มืดสนิทบรรยากาศภายในบ้านยังคงนิ่งและเงียบสนิทไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ว่าแต่ทันใดนั้นเสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้งเสียงนั้นดังขึ้นจากห้องที่อยู่ติดกับห้องนอนของเขาเสียงพูดคุยเบาๆคล้ายกับว่ามีใครบางคนกำลังพูดกันอยู่ในห้องนั้นแต่ห้องนั้น มันเป็นห้องที่ปิดตายไม่มีใครอยู่เลยปกรณ์เดินไปที่ห้องนั้นด้วยความรู้สึกผิดปกติ ในใจมือของเขาสั่นเล็กน้อยแต่เขาก็ยังคงพยายามหาคำตอบเสียงพูดคุยยังคงดังขึ้นมาเรื่อยๆเขาละองเปิดประตูห้องนั้นช้าๆโดยหวังว่าจะไม่พบอะไรที่น่ากลัวแต่เมื่อเปิดประตูออกไปภายในห้องกลับว่างเปล่าไม่มีอะไรอยู่เลย นอกจากความมืดและความเงียบเขามองเข้าไปในห้องที่มีแค่ผนังเปล่าและพื้นไม้ที่เก่าแก่แต่กลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังมองเขาอยู่ปกรณ์รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในห้องนี้แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ในนั้นเลยก็ หามเขายืนมองห้องนั้นอยู่นานสงสัยว่ามันเป็นเพียงความเครียดจากการย้ายเข้ามาใหม่ หรือไม่แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นเขาฟังได้ว่าเป็นเสียงผู้หญิงพูดเบาๆคำพูดที่ฟังไม่ออกแต่ก็ชัดเจนพอให้เขารู้สึกถึงความคุ้นเคยบางอย่างในเสียงนั้นปกรณ์เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การจินตนาการอีกต่อไปและเสียงนี้ จะไม่หยุดจนกว่าจะได้คำตอบ ปกรณ์เริ่มรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มีบางอย่างที่ไม่ปกติเสียง ที่ได้ยินทุกคืนไม่เคยหยุดเขาพยายามอธิบายให้ตัวเองเข้าใจว่าอาจจะเป็นแค่เสียงจากโครงสร้างบ้านที่เก่าและทรุดโทรมแต่เสียงที่เขาได้ยินมันไม่ใช่แค่เสียงไม้บิดตัวหรือเสียงลมผ่านเขารู้สึกว่าเสียงนั้นมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่และมันกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างกับเขา ในตอนเช้าวันถัดไปหลังจากเหตุการณ์คืนที่เขาได้ยินเสียงแปลกประหลาดปกรณ์ตัดสินใจไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เขาเริ่มจากการถามชาวบ้านในละแวกนั้นแต่แทบไม่มีใครรู้จักบ้านหลังนี้มากนัก พวกเขาพูดถึงมันเพียงแค่เป็นบ้านเก่าที่ไม่มีใครอยู่อาศัยมานานแล้ว และบางคนบอกว่าเคยได้ยินเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับบ้านนี้ในอดีตแต่ก็ไม่มีใครพูดถึงมันอย่างจริงจังปกรณ์รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การฟังเรื่องเล่าของชาวบ้านเท่านั้นเขาต้องการข้อมูลที่แน่ชัดมากขึ้นเกี่ยวกับบ้านนี้เขาตัดสินใจไปที่สำนักงานทะเบียนบ้านเพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าของบ้านในอดีตเมื่อเขามาถึงสำนักงานเขาได้พบกับหญิงสาวเจ้าหน้าที่ที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากให้ข้อมูลนัก แต่เมื่อเขาอธิบายเหตุผลว่าเขากำลังซื้อบ้านและอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของมัน เธอจึงตัดสินใจให้ข้อมูลบางอย่างแก่เขาเจ้าของบ้านคนก่อนคือครอบครัวหนึ่ง ที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านนี้เมื่อหลายปีก่อนครอบครัวนี้ดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและสุขสันต์จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปชายคนหนึ่งในครอบครัวหายตัวไปอย่างลึกลับจากห้องที่อยู่ใกล้กับห้องนอนของปกรณ์และไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้ว่าเขาหายไปไหน หญิงสาวเจ้าหน้าที่บอกปกรณ์ว่าเจ้าของบ้านคนก่อนนั้นมีปัญหาครอบครัวที่ซับซ้อนและหลายคนในหมู่บ้านเชื่อว่าเรื่องการหายตัวไปของชายคนนั้นเกี่ยวข้องกับการทรยศและความรุนแรงในครอบครัวแต่ไม่มีหลักฐานยืนยันเรื่องนี้ได้นอกจากนี้ยังมีคำเล่าลือในหมู่ชาวบ้านว่าเสียงแปลกๆมักดังมาจากห้องนั้นเสมอคุณไม่คิดว่าบ้านหลังนี้อาจจะมีบางอย่างที่ยังคงไม่ได้รับการคลี่คลายหรือเปล่า หญิงสาวถามด้วยน้ำเสียงที่เป็นห่วง ปกรณ์เริ่มคิดถึงเรื่องที่หญิงสาวพูดแม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมดแต่เขารู้สึกว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการหายตัวไปของชายคนนั้นอาจจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ ในค่ำวันนั้นปกรณ์กลับมาที่บ้านและไปที่ห้องนั้นอีกครั้ง คราวนี้เขาตัดสินใจจะเปิดประตูเข้าไปในห้องที่เขาเคยได้ยินเสียงจากนั้นเขาก้าวเข้าไปในห้องที่เคยว่างเปล่า แต่ในครั้งนี้เขาพบว่ามันไม่เหมือนเดิม ห้องนั้นเหมือนจะเต็มไปด้วยความหนาวเย็นและเขารู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกประหลาดรอบตัว เขานั่งลงบนพื้นไม้ที่เก่าแก่และหลับตาลงลองฟังเสียงที่ดังขึ้นรอบตัว เสียงนั้นเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนกับเสียงร้องไห้เบาๆเสียงผู้หญิงที่เขารู้สึกคุ้นเคยสักพักเสียงนั้นก็เงียบลงและเขาก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆในใจมันคือฉัน ฉันยังอยู่ที่นี่ปกรณ์ตกใจจนลืมตาขึ้นแต่ห้องนั้นยังคงเงียบสงบเหมือนเดิม เสียงนั้นไม่กลับมาอีก แต่ปกรณ์รู้สึกถึงบางสิ่งที่ลึกซึ้งในตัวเขาเขาต้องการหาคำตอบให้ได้ เสียงเหล่านั้นมาจากที่ไหนและมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรในอดีตของบ้านหลังนี้เขารู้ว่าเขาเพิ่งเริ่มค้นพบบางสิ่งที่สำคัญคืนถัดมาปกรณ์รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้อยู่ในบ้านเดียวกันอีกต่อไปบรรยากาศที่เคยสงบเงียบกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดเขาตัดสินใจที่จะหาคำตอบให้กับเสียงที่เขาได้ยินแม้ว่าเขาจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้แต่เขารู้ว่ามีบางอย่างที่เขาต้องค้นหาก่อนที่มันจะกลายเป็นสิ่งที่เขาหนีไม่พ้นเขาพยายามติดต่อ อากับหญิงสาวเจ้าหน้าที่จากสำนักงานทะเบียนบ้านอีกครั้งเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับครอบครัวเก่าที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านนี้แต่ในระหว่างที่เขากำลังจะโทรกลับไปจู่ๆเขาก็ได้รับการโทรศัพท์จากชาวบ้านที่เคยพูดถึงบ้านนี้ชายหนุ่มที่โทรมาคือชาวบ้านที่บอกเล่าถึงเรื่องราวในอดีตของบ้านหลังนี้ด้วยท่าทีที่เต็มไปด้วยความกลัวและหลีกเลี่ยงเธอจะต้องระวังตัว บ้านนั้นไม่ได้ปลอดภัยเหมือนที่คุณคิดชายคนนี้พูดเสียงสั่นเครือบางสิ่งบางอย่างยังคงอยู่ในบ้านนั้น คำเตือนจากชายคนนี้ทำให้ปกรณ์รู้สึกไม่สบายใจ เขาพยายามถามคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีต แต่ชายคนนั้นกลับไม่ยอมให้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะขอให้เขาทิ้งเรื่องนี้ไป เพราะมันอันตรายเกินไปที่เขาจะเข้าไปเกี่ยวข้อง ปกรณ์รู้สึกตัดสินใจได้ว่าต้องเข้าไปค้นหาความจริงให้ถึงที่สุดเขาไม่สามารถปล่อยให้ความสงสัยเกาะกินจิตใจได้อีกต่อไป เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตของบ้านหลังนี้ ในคืนนั้นเขาเตรียมตัวให้พร้อมด้วยความตั้งใจแน่วแน่เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ในห้องนั้นอีกครั้งปกรณ์มุ่งหน้าไปยังห้องที่เขาเคยได้ยินเสียงแปลกๆมาก่อนคราวนี้เขาไม่ลังเลเขากลับมาเพื่อไขปริศนาเมื่อเขาเปิดประตูห้องนั้นอีกครั้งเขาพบกับความเงียบสงัดที่แตกต่างจากครั้งก่อนความหนาวเย็นยังคงปกคลุมห้องนั้นเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจที่สุดคือเมื่อเขาหันไปมองที่มุมห้องเขาเห็นภาพเบลอๆของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางความมืดผู้หญิงคนนั้นมีรูปร่างเหมือนกับคนที่เขาเคยได้ยินเสียงร้องไห้และเธอจ้องมาที่เขาด้วยแววตาเศร้าหมองราวกับจะสื่อสารอะไรบางอย่างให้เขารับรู้แต่เมื่อปกรณ์พยายามเข้าใกล้ภาพนั้นก็หายไปในพริบตาราวกับไม่เคยมีอยู่จริงปกรณ์แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเขาหลับตาและหายใจลึกๆเพื่อรวบรวมสติเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งเขากลับพบว่าในห้องนั้นมีข้อความบางอย่างเขียนอยู่บนผนังข้อความที่ดูเหมือนจะเป็นก่อ หาระร้องขอความช่วยเหลือจากใครบางคนช่วยฉันฉันไม่สามารถหลุดพ้นได้ข้อความนั้นเขียนด้วยหมึกแดงที่จางลงไปตามกาลเวลาปกรณ์รู้สึกถึงความหนักหน่วงในใจเขารู้แล้วว่าเสียงที่เขาได้ยินไม่ใช่แค่จินตนาการหรือการหลอกหลอนของบ้านนอเก่า แต่มันเกี่ยวข้องกับการทรยศการหายตัวไปและความเจ็บปวดที่ยังคงหลงเหลือในบ้านนี้เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและโทรหาหญิงสาวเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานทะเบียนบ้านอีกครั้งและครั้งนี้เธอตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยมั่นใจคุณต้องการทราบความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นใช่ไหมหญิงสาว ถามเสียงเบาปกรณ์ตอบด้วยเสียงแข็งแรงขึ้นใช่และฉันต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีตกับครอบครัวนั้นหญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับในวันนั้นครอบครัวนั้นไม่ได้ตายจากอุบัติเหตุธรรมดามันเป็นความรุนแรงในครอบครัว ชายคนนั้นไม่ใช่แค่หายไปแต่เขาถูกฆ่าตายภายในบ้านและคนที่ทำคือภรรยาของเขาเอง ความจริงที่ปกรณ์ได้ยินนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเขาทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นความจริงกำลังถูกทลายลงจนไม่เหลืออะไรแต่เขาก็รู้ว่า ความจริงที่เขาค้นหามันยังไม่จบแค่นี้ ในวันที่ปกรณ์ได้ยินความจริงจากหญิงสาวเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับครอบครัวที่เคยอาศัยในบ้านนี้เขารู้สึกถึงความรู้สึกผสมปนเปกันไปหมดเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเรื่องราวที่เขากำลังเผชิญอยู่จะมีความลึกลับซับซ้อนขนาดนี้แต่สิ่งที่ทำให้เขาหวาดหวั่นที่สุดคือคำถามที่ตามมาหากการฆาตกรรมเกิดขึ้นในบ้านนี้แล้วทำไมเสียงที่เขาได้ยินมันเหมือนกับเสียงของผู้หญิงคนเดียวกันที่ร้องขอความช่วยเหลือ ปกรณ์เริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่ไม่ปกติในทุกๆคืนที่เขาอยู่ในบ้านหลังจากที่เขาทราบความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของชายคนนั้น เขาก็เริ่มได้ยินเสียงจากห้องนั้นอีกครั้งในคืนที่สงัดเธอไม่ร้องไห้เหมือนเดิมแต่กลับพูดคำหนึ่งออกมาขอโทษเสียงนั้นดังขึ้นเบาๆก่อนจะหายไปวันถัดมาปกรณ์ตัดสินใจที่จะขุดลึกลงไปอีกเขาต้องการรู้ให้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นนอที่เปลี่ยนชีวิตของครอบครัวนั้นไปตลอดกาลเขาเริ่มติดต่อกับชาวบ้านอีกครั้งโดยขอให้พวกเขาช่วยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวนี้มากขึ้นแม้จะมีบางคนที่ลังเลที่จะเล่าแต่ก็มีบางคนที่ยอมเปิดปากเธอไม่รู้หรอกพวกเขาไม่ใช่แค่ครอบครัวธรรมดาชายสูงวัยคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสีย งอที่เต็มไปด้วยความเครียดพวกเขามีความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่และภรรยาของเขาเธอไม่ใช่คนที่คุณคิด ปกรณ์รู้สึกเหมือนว่าเขากำลังจับมือไปในเมื่อเขาถามชายสูงวัยว่าอะไรคือความลับที่เขาพูดถึงแต่ชายสูงวัยกลับทำท่าเหมือนจะเล่าให้เขาฟังแล้วแต่เขากลับหยุดพูดและพูดทิ้งท้ายว่าบางครั้ง ความจริงที่คุณค้นหาจะทำให้คุณสูญเสียทุกสิ่งที่คุณรัก คำพูดนั้นทำให้ปกรณ์รู้สึกเหมือนกับว่ามีบางอย่างที่เขายังไม่รู้ แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจที่จะไปหาหญิงสาวเจ้าหน้าที่อีกครั้งเพื่อขอคำแนะนำว่าเขาควรทำอย่างไรต่อไป หญิงสาวคนนี้เริ่มลังเลที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติม แต่เห็นท่าทีของปกรณ์ที่จริงจัง เธอจึงตัดสินใจพูดบางสิ่งที่ไม่เคยพูดมาก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้มันไม่ใช่แค่การฆาตกรรมธรรมดา มันเป็นการทรยศที่น่ากลัวกว่าที่คุณคิด เธอพูดเสียงเบา หญิงคนนั้น ภรรยาของเขา เธอมีความสัมพันธ์กับคนอื่น และเมื่อถูกจับได้ เธอทำสิ่งที่ไม่อาจให้อภัยได้ ปกรณ์รู้สึกว่าความจริงนั้น เริ่มเปิดเผยขึ้นทีละเล็กทีละน้อย เขาจึงถามต่อไปว่า แล้วตอนนี้ภรรยาของเขาไปไหน หญิงสาวเจ้าหน้าที่ถอนหายใจเงียบๆก่อนจะตอบ เธอหายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน และหลังจากนั้นทุกคนในบ้านก็ถูกหลอกหลอนจากสิ่งที่เกิดขึ้น เสียงนั้นที่คุณได้ยิน มันเป็นเสียงของความผิดที่ยังไม่ได้รับการชดใช้ ในคืนนั้นปกรณ์นอนไม่หลับเขานึกถึงคำพูดของหญิงสาว เจ้าหน้าที่ และชายสูงวัยที่เขาได้พบเจอเขาคิดถึงคำพูดที่ว่า บางครั้งความจริงที่คุณค้นหาจะทำให้คุณสูญเสียทุกสิ่งที่คุณรัก อะไรบางอย่างในใจของเขาบอกว่าเขากำลังเดินทางมาถึงจุดจบของเรื่องราวนี้แล้ว แต่คำถามยังคงอยู่ในใจของเขาว่า หลังจากที่เขารู้ความจริงแล้ว เขาจะทำอย่างไร และแล้วในคืนที่เขาตัดสินใจว่าจะไม่หลบหนีอีกต่อไปปกรณ์กลับไปที่ห้องนั้นอีกครั้งเขาเปิดประตูห้องที่เงียบสงัด และในครั้งนี้ความเงียบสงบไม่เหมือนเดิม เขาเห็นแสงวูบวาบจากโคมไฟที่เขาไม่ได้เปิดและในห้องนั้นเขาพบกับเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่เธอหันมามองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจและความเศร้าก่อนจะพูดด้วยเสียงที่เบาหวิวชัดนอขอโทษ สิ่งที่ฉันทำมันไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แต่ฉันไม่เคยคิดว่าจะต้องจบลงแบบนี้ปกระรู้สึกถึงความทรมานในน้ำเสียงของเธอเขาพยายามจะถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกอย่างเงียบลงไปในทันทีเงาของเธอเริ่มเลือนหายไปจนกระทั่งห้องนั้นกลับมาเงียบสงัดเหมือนเดิม ทว่าปกรณ์รู้ว่าเขาได้ยินความจริงทั้งหมดแล้ว และมันก็เป็นการเปิดเผยที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เช้าวันถัดมาปกรณ์ตื่นขึ้นในบ้านที่ยังคงเต็มไปด้วยบรรยากาศที่หนักหน่วงเหมือนเดิมแม้เขาจะรู้ความจริงทั้งหมดแล้วเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตแต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกหนักใจคือเขาต้องการหาวิธีปลดปล่อยตัวเองจากความทรมานที่เคยอยู่ในบ้านหลังนี้เขาไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้แต่เมื่อได้รู้เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับความรักความทรยศและความเจ็บปวดของหญิงสาวในอดีตเขากลับพบว่าการอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ได้ทำให้เขาแค่เจ็บปวดแต่ยังให้บทเรียนบางอย่างเกี่ยวกับการให้อภัย การรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำและการเผชิญหน้ากับความจริงแม้ว่ามันจะเจ็บปวด ในขณะที่ปกรณ์กำลังคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นเขาก็ได้พบกับหญิงสาวเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานทะเบียนบ้านอีกครั้งซึ่งในวันนี้เธอมีท่าทีที่อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความสงสารฉันรู้ว่าคุณกำลังตกอยู่ในความสับสนและอาจจะรู้สึกว่าไม่สามารถหลุดพ้นจากอดีตได้แต่บางครั้งการปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติอาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดหญิงสาวพูดอย่างใจเย็นปกรณ์รู้สึกว่าเขามาถึงทางแยกแห่งหนึ่งในชีวิตเขาจะเลือกที่จะหลุดพ้นจากอดีตที่ตามหลอกหลอน หรือจะเลือกที่จะรับมันและเริ่มต้นใหม่ เขานั่งลงในห้องที่เขาเคยได้ยินเสียงแปลกๆมาหลายคืนแล้ว และในขณะนั้นเขากลับไม่รู้สึกกลัวเหมือนก่อนเขาหยิบปากกาขึ้นมาและเริ่มเขียนสิ่งที่เขาไม่เคยกล้าพูดออกมา ขอโทษ ปกรณ์เขียนลงในสมุดเล็กๆที่เขามักจะพกติดตัวอยู่เสมอ ขอโทษที่ไม่เข้าใจคุณในตอนนั้นขอโทษที่ทิ้งคุณไว้ข้างหลังขอโทษที่ไม่สามารถช่วยคุณได้เขาหยุดเขียนและหลับตาเพื่อที่จะรวบรวมความกล้าที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตโดยไม่หันกลับไปมองทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นจากในห้องนั้นเสียงที่เขาคุ้นเคยแต่มันไม่เหมือนเสียงที่เขาได้ยินมาก่อนมันเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสงบขอบคุณที่เข้าใจฉัน เสียงนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าแต่ในขณะเดียวกันก็มีแสงแห่งความหวังปกรณ์เปิดตาขึ้นและพบว่าห้องนั้นกลับมาเงียบสงบเหมือนเดิมไม่มีเงาของผู้หญิงคนนั้นแล้วทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นแค่ภาพหลอนจากความกลัวและความไม่เข้าใจที่เขามีมาตลอด เขารู้สึกเหมือนว่าได้ปลดปล่อยตัวเองจากการผูกมัดในอดีตและตอนนี้เขาสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ปกรณ์ตัดสินใจที่จะออกจากบ้านหลังนั้นเขาไม่ต้องการอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหลอนอีกต่อไปแม้ว่าเขาจะรู้ว่าบ้านหลังนี้ยังคงมีความลับที่ไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดแต่เขาก็เชื่อว่าเขาได้เรียนรู้จากมันมากพอแล้วก่อนที่เขาจะเดินออกจากบ้านเขามองไปที่ห้องนั้นเป็นครั้งสุดท้ายและกล่าวคำพูดที่เขาไม่เคยพูดออกมา ลาก่อนขอโทษที่ไม่สามารถช่วยคุณได้แต่ตอนนี้ฉันจะไปหาความสงบในชีวิตของตัวเองจากนั้น ปกรณ์ก็เดินออกไปจากบ้านหลังนั้นพร้อมกับทิ้งความเจ็บปวดและความหลอนที่เคยตามหลอกหลอนเขาเขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่และปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นเขารู้ดีว่าอดีต จะไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้แต่สิ่งที่เขาสามารถทำได้คือการเลือกเดินทางไปข้างหน้าโดยไม่ให้สิ่งที่ผ่านไปแล้วมีอำนาจเหนือชีวิตของเขาอีกต่อไป